สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับแน่นอนครับรายการของเรานั้นเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอดได้ขึ้นมาประชันความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะครับและวันนี้เรามีพี่จอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ผู้เข้าแข่งขันคนหูหนวกทั้งหมด 9 คนนะคะ สนุกสนานมากจริง ๆ เลยค่ะ แถมได้มีการแสดงร่วมด้วยนะคะ
จริง ๆ แล้วนี่ต้องชื่นชมทุกคนมากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีไหวพริบในการตอบคำถามได้ดีมากๆครับ และสัปดาห์นี้ครับถึงคิวของฝั่งคนตาบอดกันบ้างครับ เชื่อว่าวันนี้ครับต้องสนุกแล้วก็บันเทิงมากๆแน่เลยครับ
แน่นอนนะฮะก่อนที่เราจะไปบันเทิงกันนะครับขอย้ำอีกสักนิดนึงว่ารอบนี้ครับเหลือผู้เข้าแข่งขันในรอบคนตาบอด 9 คนนะครับในครั้งนี้เราจะเก็บคะแนน 2 รอบครับแล้วหลังจากนั้นใครที่มีคะแนนสะสมน้อยที่สุด 3 คนจะต้องเป็นฝ่ายเดินกลับบ้านไปนะครับซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้ง 9 คนนะฮะที่ผ่านเข้ารอบมาของคนตาบอดเป็นใครบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เราจะไปดูคำถามจากท่านคณะกรรมการกันนะคะการ์ตูนนี้ตื่นเต้นจริง ๆ เลยค่ะ
กรรมการของเรา3ท่านนะครับพี่ตรีครับพี่ตงเหน่งแล้วก็น้องทันสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ทอฟฟี่มีอะไรอยากคุยกับกรรมการบ้าง
โหวันนี้กรรมการทั้ง3ท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ตื่นเต้นหรือกดดันไหมฮะ
ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับตื่นเต้นแทนผู้เข้าแข่งขันนะครับที่จะต้องแบบตอบคำถาม ซึ่งวันนี้เห็นว่าจะต้องแบบว่ามีกติกาเพิ่มเติมขึ้นมาโอ้ก็คงยากสำหรับผู้เข้าแข่งขันเหมือนกันนะครับ
คือต้องบอกว่าที่เราลำบากใจกันเพราะว่าศักยภาพของผู้เข้าแข่งขันนะคะ เวลาที่เราพิจารณามันจะต้องลงไปในรายละเอียดเลยจริงๆ
จากที่ดูรายชื่อ 9 คนนี้มีแต่ตัว top ๆทั้งนั้นเลย <laughs> ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะรอชมค่ะว่าวันนี้เขาจะโชว์ศักยภาพอะไรให้เราดูบ้าง
แน่นอนแล้วครับว่าในรอบนี้จะต้องโชว์ศักยภาพเพิ่มขึ้นแน่นอนครับซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับจะเป็นการแสดงนะฮะจากสถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนี่แหละครับในตามสื่อต่างๆซึ่งหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยดูโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาจะต้องตอบคำถามโดยการที่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วก็แสดงบทบาทสมมุติขึ้นมาเรียกว่าต้องโชว์ฝีมือทางการตอบคำถามและก็การแสดงด้วยนะครับโดยเรามีเวลาให้ทั้งหมด1นาทีครับแล้วตอนนี้ขอเชิญพบกับ3ผู้แข่งขันของเรานะครับปรบมือต้อนรับกันหน่อย ได้เวลาแล้วนะครับกับช่วงนี้สืบวิเคราะห์สื่อครับ
ในเมืองหลวงเวลากลางวัน กลอยสาวออฟฟิศนั่งทำงานที่คอมพิวเตอร์ มีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์มือถือ กลอยหยิบมือถือขึ้นมาดูเป็นข้อความไลน์เข้ามา มือกลอยกดเข้าเครื่องโดยไม่ใส่รหัสล็อกอิน กลอยเห็นข้อความไลน์แล้วอมยิ้มก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป พี่แพรรุ่นพี่ในออฟฟิศที่นั่งโต๊ะใกล้ๆหันมามอง
แหม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะคุยกับแฟนเหรอจ๊ะ
ค่ะพี่พอดีวันเนี้ยแฟนจะทำข้าวกล่องมาให้
อุ้ยแฟนทำข้าวกล่องมาให้ด้วยอ่ะน่าอิจฉาจังเลย
กลอยอมยิ้มหลุบตามองโทรศัพท์
เออกอยอย่าหาว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแต่เห็นหลายครั้งแล้วอะว่าเราอะไม่ใส่รหัสล็อกมือถือไว้อะแบบนี้ไม่กลัวหายหรอแล้วคนอื่นอะก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้ด้วยนะ
กอยว่าแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ อีกอย่างกอยก็ระวังตัวอยู่ โทรศัพท์อะไม่ห่างจากตัวกอยเลย
แต่พี่ว่าใส่รหัสไว้สักนิดก็ดีกว่านะกันไว้ดีกว่าแก้น่ะ
กลอยหยุดคิด
อืม ไม่เอาดีกว่าค่ะกอยเป็นคนขี้ลืม ถ้าตั้งรหัสไว้กอยจะจำไม่ได้ คราวเนี้ย จะแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
อ่าโอเคตามใจเราเลยแล้วกัน
พี่แพรหันกลับไปทำงานต่อกลอยวางมือถือแล้วเริ่มทำงานของตัวเอง เวลาเที่ยงตรงกลอยบิดขี้เกียจ กลอยหยิบมือถือขึ้นมาแฟนส่งข้อความมาบอกว่าอยู่หน้าออฟฟิศแล้ว กลอยหันไปสะกิดพี่แพร
พี่แพรคะ
หืม
เดี๋ยวกอยจะลงไปเอาข้าวกล่องข้างล่าง พี่จะฝากซื้ออะไรไหมคะ
อืมยังคิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวพี่ไปด้วยดีกว่า
พี่แพรหันไปล็อกเอาท์ทุกโปรแกรมโซเชียลที่ตัวเองเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ออฟฟิศ
ไม่ต้อง log out หมดก็ได้นะคะพี่ ไปแค่นี้เอง เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
พี่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้อะกอยไม่ใส่รหัสไว้หรอ
ไม่ค่ะ ขี้เกียจ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วค่ะ
พี่แพรล็อกเอาท์เสร็จทั้งสองก็ลุกออกจากโต๊ะทำงานของตัวเอง กลอยลืมมือถือเอาไว้บนโต๊ะทำงาน มือของใครคนหนึ่งหยิบมือถือของกลอยขึ้นมาจากโต๊ะ มือนั้นกดเข้าแอปธนาคารและกดเข้ารหัสที่เป็นวันเดือนปีเกิดของกลอยก่อนจะกดโอนเงินออกจากบัญชีของกลอยไป 10,000 บาท เวลาผ่านไปกลอยและพี่แพรกลับมาพร้อมข้าวกล่องและถุงขนมเต็มมือทั้งสองเดินพูดคุยกันสีหน้ายิ้มแย้มและนั่งทำงานที่โต๊ะตัวเอง
เอาละครับตอนนี้ดูการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนแรกที่จะตอบคำถามก็คือไบรท์นั่นเองครับโอเคไบรท์พร้อมนะครับ ฟังคำถามดีๆนะครับคำถามของเราก็คือ การกระทำของตัวละครในสถานการณ์จำลองที่เราได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ครับตรงกับหลักการรู้เท่าทันสื่อข้อใดครับแล้วถ้าเกิดคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะทำอย่างไรนะครับโดยเราจะให้ตอบคำถามพร้อมกับสวมบทบาทครับเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆนะครับมีเวลาให้ไบรท์1นาที พร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับน้องๆครับพี่ไบรท์นะครับพอดีพี่เดินผ่านมาเนาะเห็นเรากำลังตั้งใจทำงานกันเลยนะครับเนี่ย ไหน เราทำอะไรกันอยู่ครับอ่ะ ก็เมื่อกี้พี่ได้ยินเนาะว่าเราคุยกันเรื่อง การไม่ใส่รหัสอะไรสักอย่างนึงอ่ะไหนพี่ขอดูหน่อยได้ไหมว่าข้อมูลของเราเป็นยังไงบ้างนะเออเมื่อกี้เห็นนะ น้องไม่ได้ใส่รหัสนะพี่ก็รู้สึกกังวลแทนน้องเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้น้องเนี่ยถูกเอาล้วงข้อมูลไปเป็นการโจรกรรมทางไซเบอร์ได้ด้วยนะเออแล้วก็เนี่ยน้องลองเช็คดูหรือยัง ข้อมูลต่างๆส่วนตัวต่างๆเนาะข้อมูลธนาคารหรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยน้องได้ถูกเอาข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ไปใช้หรือเปล่าลองเช็คซิพี่ก็อยากเตือนน้องจริงๆเลยนะว่าทำอย่างเงี้ยมันอันตรายมากๆเลยน้องอาจจะโดนโจรกรรมไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินไปเนาะหรืออาจจะโดนแบบแบล็กเมลหรืออะไรต่างๆเนี้ยซึ่งมันอันตรายมากๆนะครับลองเช็ค
หมดเวลาปรบมือ
โอ้
ต่อไปก็ถึงคิวของวินะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะตรงกับการเข้าถึงข้อมูลนะคะข้อมูลส่วนตัวที่ไม่มีการระมัดระวังค่ะทำให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นรหัสการเข้ามือถือรหัสข้อมูลส่วนตัว password ต่างๆนะคะ คือถ้าเป็นวินะคะก็ ขอสวมบทเป็นตัวร้ายละกันค่ะก็ถ้าเจอในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะเรา ก็เนียนๆค่ะในเมื่อเขาลืมข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยง่ายสิคะ ยายกอยเขาลืมเราก็หยิบมาเลยค่ะ password ก็ไม่มีเข้าง่ายๆแบบนี้คลิกเลยค่ะไหนขอหาแอป ธนาคารก่อนนะคะช่วงนี้เบื่อมาม่าค่ะอยากกินปลาดิบ password ไม่มีเนาะโอ๊ยจิ้มง่ายขนาดนี้ โอ๊ยเงินน้อยนะยายเนี่ยรายได้น้อยหรือหนี้เยอะเนี่ยเอาเท่าไหร่ดีอ่ะ10,000ละกัน ว้าว โอ้ easy มาก ง่ายขนาดนี้สิ้นเดือนนี้ฉันมีและเมนูปลาดิบของโปรดฉันขอบใจนะยะในยายกอยที่ขี้ลืมเชอะ
หมดเวลาครับ ต่อไปเป็นคิวของเกรซครับเริ่มครับ
เออเนี่ยสิ่งที่ยายแพรพูดนะมันก็ถูกนะกรอยเพราะว่า เธออย่าลืมสิว่าถึงเราจะระมัดระวังตัวแค่ไหนอะแต่สุดท้ายมันก็เป็นไปได้อยู่ดีนะ เนี่ย สมมติว่าเธออยู่กับพ่อแม่กับแฟนเธอกับอะไรขึ้นมาเนี่ย ครอบครัวเธอนี่แหละอาจจะเป็นคนเอาเงินเธอไปก็ได้ เธออย่าลืมสิว่ามันไม่มีรหัสผ่านไม่มีอะไรเลยคือแบบว่าเธอนอนหลับเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือแบบ เงินเธอน่ะสามารถหายได้ทุกเมื่อเธอไม่สามารถระวังตัวได้24ชั่วโมงนะยายกรอยเธอรู้ไว้ด้วย ฉันน่ะก็ได้ยินข่าวมาตั้งเยอะใจอีพวกระวังตัวนี่แหละอีพวกนี้แหละแบบเงินหายไปแบบไม่รู้ว่านักต่อนักแล้วโอ๊ยฉันไม่อยากจะพูด
หมดเวลา โอ้ย แหมกำลังพีคขึ้นพอดีเลย
โอ้เจ็บคอไหมครับ
<laughs> นี่คือคำตอบของทั้ง3คนของเรานะครับเดี๋ยวฟังกรรมการของเราบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
ทั้ง3คนนะครับก็สวมบทบาทในลักษณะที่ต่างกันนะครับ
ครับ
อย่างวินี้สวมบทบาทเป็นคนเข้ามาโจรกรรมใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆสะท้อนภาพอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับก็ให้ระมัดระวังเนี่ยครับตัวเกรซเองเนี่ยก็ไปพูดถึงเรื่องของ คนใกล้ตัวในรูปแบบอื่นๆนะครับก็สะท้อนภาพออกมาเป็นการเตือนด้วยลักษณะเดียวกันนะครับส่วนไบรท์นี่ก็ เป็นเหมือนพี่ชายใจดีในที่ทำงานนะครับที่เข้ามาเตือนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคำสำคัญนะครับมีการโจรกรรมในไซเบอร์นะครับให้ตรวจสอบด้วยนะว่าอะไรหายไปหรือเปล่าหรือว่าถูกทำมีข้อมูลอะไรที่เกิดขึ้น จากการใช้มือถือ ในสิ่งที่เวลาเราเดินออกไปห่างจากมือถือด้วยนะครับอันนี้ก็ทั้ง3คนก็แสดงบทบาทแล้วก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนครับ
พี่ตรงเหน่งครับ
จากการที่เราฟังโจทย์แล้วก็ตีความแล้วก็ ถ่ายทอดออกมาเลยเป็นตัวละครเลยเนี่ย ก็ถือว่า ไม่ได้ผิดถ้าจะทำแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะให้คะแนนจากตรงนี้เนื่องจากเราไม่มีการหยุดว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะพี่ก็จะให้คะแนนจากตรงนี้เป็นหลักนะคะถือว่าทั้ง3ท่านทำได้ดีค่ะ
ขอบคุณครับ น้องพันธุ์
บอกได้เลยว่าทั้ง3ท่านคือสนุกมาก คือหมายถึงว่าในการทั้งเล่าเรื่องภายใน1นาที แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าสวมบทได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมกับให้รายละเอียดได้ ซึ่งก็ชื่นชมทั้ง3ท่านมากๆเลย
ขอบคุณครับ นี่คือ3คนแรกของเรานะครับการแข่งขันของเราวันนี้มีผู้แข่งขันเยอะนะฮะไปพบกับ3ผู้แข่งขันชุดต่อไป เอาละครับคราวนี้มาถึงคิวของป๊อปแป๊บนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
กลอยพอดีป๊อปแป๊บผ่านมาได้ยินแล้วแบบว่า คือเธอไม่ล็อกโทรศัพท์อย่างเงี้ย เธอไม่ดูข่าวหรอคนที่ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์อะแล้ว บางทีวางโทรศัพท์ลืมทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันจะมีคนอีกคนนึงที่เขาอะมาใช้โทรศัพท์ของเธอนะแล้วเขาก็จะเอาโทรศัพท์ของเธอเนี่ยไปโอนเงินของเธอเข้าบัญชีของเขาแล้วเธอก็ต้องไปตามเรื่องเงินตรงนั้นอีกอะมันจะเสียเวลานะ เราว่าเธอตั้งรหัสผ่านดีกว่าเพราะว่ารหัสผ่านจะทำให้มีความปลอดภัยทางข้อมูลมากขึ้นนะ ถ้าเป็นเราอ่ะ คือคนทุกคนมันก็มีการลืมกันได้ฉะนั้นรหัสผ่านควรเป็นอะไรที่แบบเป็นเลขที่เราอ่ะ มีความ เชื่อมโยงกับเราแต่ว่าเราอ่ะไม่ลืมนะก็ อยากให้เธอลองตั้งรหัสผ่านนี่ถ้าเธอตั้งไม่เป็นเดี๋ยวเราสอนนี่ทำอย่างนี้นะ รหัสพิน6 หลัก
หมดเวลา โอเค เอาละครับคนต่อไปถึงคิวของคุณเม้งครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ
โอเค เคสนี้ก็คือเกี่ยวกับ digital footprint นะครับ ห้ามทิ้งร่องรอยบนมือถือหรือ password ทิ้งไว้ที่เครื่องนะครับ อาจจะมีใครที่ไม่หวังดีมาทำการโอนเงินจากมือถือแล้วนะครับ ผมเป็นคทาเทพที่เป็นแฟนของกลอยนะครับ แล้วก็เห็นพลอยบอกว่าน้องกลอยอ่ะไม่ยอมล็อก password ไว้ ฉะนั้นเนี่ยพี่เตือนเลยนะ น้องต้องล็อก password ไว้ อย่าให้ใครมาใช้มือถือเวลาน้องไม่อยู่อ่ะมันอาจจะโอนเงินไปได้ แล้วคอมพิวเตอร์ถ้าคุณทิ้งข้อมูลหรือ password อีเมลไว้ไม่ยอม log out ออกนะครับ จะมีคนเอามาใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ และทำให้เกิดไปหลอกลวงหรือหลอกต้มตุ๋นเงินคนอื่นนะครับ ฉะนั้นพี่คทาเทพขอเตือนน้องกลอยนะครับ ให้ทำให้มัน safety เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยของตัวเองด้วยครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือให้คุณคทาเทพหน่อยครับ โอเค คนต่อไปคุณบอยครับ
อ้าวกอยเมื่อกี้ที่พี่เห็นที่คุยอะไรกับแพรวอะครับพี่ว่ากอยน่าจะเชื่อแพรวนะเพราะว่าจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยที่กอยทำอะครับมันดูไม่ปลอดภัยสำหรับ กอยเลยนะครับ อย่างที่แพรวพูดเนี่ยถูกใน ตามหลักการของ DQ เลยนะครับก็คือเราต้องดูแล อุปกรณ์ของเราให้ดีๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเกิดใครเข้ามาหยิบอุปกรณ์เราไปเพื่อ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเราอาจจะ เสีย ทรัพย์หรือว่า <laughs> ของเราได้นะครับ ถ้าเราเสียเวลานิดนึงเพื่อจะใส่รหัสหรือว่า log out จากระบบออกทั้งหมดนะครับก่อนที่จะทิ้งอุปกรณ์ของเราไปหรือว่าก่อนจะออกจากระบบของเราไปนะครับเราน่าจะมีความ
หมดเวลาปรบมือนะฮะ เอาละตอบครบทั้ง 3 คนไปแล้วนะครับ ฟังกรรมการกันหน่อยดีกว่านะครับ รอบนี้ขอเริ่มต้นที่น้องทันครับ
ก็ได้รู้จักกับพี่คทาเทพนะคะ เรียกว่าการสวมบทบาทอะค่ะค่อนข้างที่จะสนุกเนาะแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็ชวนติดตามว่าพี่คทาเทพเขาจะแนะนำอะไรยังไงต่อไปนะคะ ก็อันนี้ชื่นชมพี่เมงนะคะ ส่วนทางของพี่ป๊อปแป๊บเองนะคะ ก็ทำได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าพี่ป๊อปแป๊บก็เหมือนสอนวิธีการนะคะ แล้วก็บอกเล่าเนาะก็ถือว่าค่อนข้างครบ ในตามคำถามที่เราได้ถามไปนะคะ ส่วนทางพี่บอยอาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง อาจจะงงว่าตอนนี้ฉันแบบกำลังอยู่ใน position ไหนของตัวละคร อาจจะมีความสับสนเล็กน้อย แต่ว่าก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้ดี เพราะว่าสามารถที่จะเรียกว่าเก็บตอบคำถามให้ครบภายใน 1 นาทีนะคะ ก็อันนี้ก็ขอชื่นชมทั้ง 3 ท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ต้องเหน่งครับ
โดยอาชีพในเป็นนักแสดงก็ขอยอมแพ้เลย ยอมแพ้ในแง่ที่ว่าเป็นนักแสดงอาชีพเรายังมีบท น้อยครั้งมากที่เขาบอกว่าเอาไม่มีบทไปคิดเองแล้วก็
พูดเองเลย
มัน น้อยมากแทบจะไม่ปรากฏ แต่สามท่านนี้ก็คือ ต้องคิดบทเองด้วย แล้วก็เป็นตัวละครแล้วในขณะเดียวกันก็คือ วิเคราะห์ และประมวลผลและพูดออกมาเดี๋ยวนั้นเลย อย่างไรก็ดีทั้งสามท่านตอบได้ครบนะคะแม้ว่าอาจจะมี อ้อมๆไปบ้างหรือ ไม่ได้ตอบในฐานะตัวละครบ้างแต่ถือว่าทำได้ดีมากทั้งสามท่านค่ะ
ครับ พี่ตีครับ
เรื่องนี้ถ้าเน้นหลักจริงๆก็เป็นเน้นหลักเรื่องของความปลอดภัยของการ ที่เราจะใช้อุปกรณ์แล้วก็ข้อมูลของเราที่ต้องระมัดระวังนะครับซึ่งป๊อปแป๊บก็จะพูดอ้อมๆแหละเพียงแต่ว่ามีคำสำคัญอยู่แล้วก็แต่จริงๆแล้วพอพี่คฑาเทพอธิบายไปเรื่อยๆเนี่ยผมไม่พูดไม่เรียกพี่เมงแล้วนะก็บอกว่าพอพี่คฑาเทพเนี่ย อธิบายไปเรื่อยๆก็จะมีคำสำคัญออกมาเหมือนกันว่าก็เรื่องแบบนี้คือข้อมูลมันไม่ปลอดภัยได้นะถ้าเราไม่ตั้งรหัสอะไรประมาณนี้ครับส่วนพี่บอยก็คำสำคัญก็ออกมาหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราคำเตือนอย่างเงี้ยนะครับเช่นบอกว่าอย่าไปคิดว่าการตั้งรหัสผ่านมันคือการเสียเวลาเนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วมันจะช่วยเตือนให้เราบอกว่าอย่าขี้เกียจเลยเพราะเรื่องแบบนี้มันสำคัญกว่านะที่เราจะต้องระมัดระวังข้อมูลคนที่จะมาโจรกรรมข้อมูลของเรานะครับอันนี้สำคัญกว่าความเสียเวลาที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณมากครับ สามคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเรายังมีผู้เข้าแข่งขันอีก3คนนะครับซึ่งคนแรกที่จะตอบก็คือพี่เอนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ขออนุญาตเป็นแม่บ้านนะคะ ป้าเอ๋ทำความสะอาดอยู่ในออฟฟิศนะกำลังกวาดกวาดถูถูโอ้ได้ยินคุณแพรกับคุณกลอย คุณกลอยไม่ยอมตั้งรหัสโทรศัพท์ ซึ่งอันตรายนะ ที่คุณแพร ได้เตือนนั่น ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่ารหัสผ่านของเราเนี่ยมันจำเป็นนะคุณกลอย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราทำธุรกรรมทางโทรศัพท์ ไม่ว่าจะโอนเงินหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราจะทำที่โทรศัพท์หมดเลยว่ารหัสเราก็จะอยู่ในโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นสมัยนี้มันมีพวกมิจฉาชีพ ที่ เป็นโลกไซเบอร์มิจฉาชีพเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ไม่เป็นไร คุณกลอยก็ลองหัดตั้งรหัสที่ง่าย ๆ ที่จำได้อย่างน้อยมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะ เหมือนที่ คุณแพรบอกนะคะ อ๋อคุณกลอยกับคุณแพรจะไปเอา
หมดเวลาครับมา เดี๋ยวต่อไปเป็นคิวของปลั๊กไฟนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
พี่แพรกอยเมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้ว่ามายืนอยู่โทรศัพท์ของกอยเขาว่า ไม่ทราบว่า กอยอ่ะใส่ password หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ลองช่วยเช็คดูหน่อยสิ เฮ้ย จริงเหรอเราขอโทษด้วยเมื่อกี้เราเห็นน่ะแต่เราไม่ได้ทักเราก็เลยรีบไปตามกอยกับพี่แพร เกิดอะไรขึ้นเป้า เฮ้ยเงินหายเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เราได้ยินพี่แพรอะบอกกอยอยู่นะว่าให้ใส่ password แล้วทำไมอ่ะกอยไม่ศึกษาหรือว่าดูที่เขากำลังเป็นข่าวกันอยู่ช่วงนี้ว่าช่วงเนี้ยมิจฉาชีพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ล้วงข้อมูลสิทธิส่วนบุคคลของเราอ่ะไปได้ง่ายอย่างขนาดเนี้ย ทีหลังอ่ะอย่าละเลยนะเพราะว่าเขาก็ประกาศอยู่เรื่อยๆ อันเนี้ยเราเสียใจด้วยจริงๆค่ะแล้วพี่กอย แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วแหละแต่กอยก็จำไว้นะ
หมดเวลา เอ้ย ไม่ธรรมดาฮะสวมบทบาทเหนือชั้นไปอีกนะฮะ เอาละคิวต่อไปครับเป็นคิวของพี่เอชายหรือว่าพี่เอเอนเตอร์เทนของเราแล้วนะฮะ เริ่มครับ
นี่หนูกลอยพ่อจะต้องขุดดินขุดสวนให้พ่อมาที่ทำงานเพื่ออะไร
คุณพ่อตังค์หนูหาย10,000อะค่ะ
โอ้ยหนูเอ้ยก็พ่อบอกสอนไม่เคยจำหลักการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยลูกแพรก็ไม่สอนเพื่อนเลยว่าจะอยู่ในหัวข้อของเรื่องของการรู้ตัวรู้ตนไม่ต้องทิ้งข้อมูลส่วนตัวไว้ในนั้นเนี่ยการทิ้งข้อมูลไว้ในนี้มันคือการที่เราประมาทไม่มีความฉลาดดิจิทัลเนี่ยนะรู้ไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าเรานั้นเนี่ยทิ้งไว้หรือว่าทิ้งรอยเท้าไว้ในสื่อเรียกว่า digital footprint พ่อเป็นคนไทยก็เลยต้องพูดทองแดงแบบนี้
โอ้ยคุณพ่อก็อธิบายให้ชัดเจนสิคะ
นั่นสิหนูก็ต้อง log out log in แล้วก็ log out ทุกครั้งเวลาเสร็จแล้วการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเบี้ยจะได้ไม่ต้องหายเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีๆใครก็ไม่รู้พ่อเป็นห่วงเป็นใยก็เลยอุตส่าห์นั่งรถจากที่จากบ้านมาเมื่อกี้ว่าจะไปหาสาวสักหน่อยก็ไม่ได้ไปโอ้ยเสียดายมากเลยหนูแพรฝากดูแลน้องกลอยใจของพ่อด้วยอะไรดังติดๆโอ้ยังไม่หมดเวลานี่นะโอ้แต่ว่าพ่อก็ดีใจที่ได้มา
หมดเวลาโอ้ย แม่เขาคือเอเอนเตอร์เทนจริงๆ เดี๋ยวไปฟังกรรมการกันหน่อยนะครับรอบนี้ขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
เริ่มต้นที่พี่เอชายก่อนดีกว่านะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คงแบบว่าสาระก็สามารถที่จะเข้าไปใน การแสดงได้ด้วยนะครับ
ถึงกับต้องคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยเหรอคะ
อ๋อ อ้าวเหรอครับ เข้าไปอยู่กับเขาด้วยนะครับโอ้ยจริงๆเขาฉลาดในการที่จะแบบวนไปวนมาแล้วเขาไปตอบในหลักการเรื่องของตามข้อหนึ่งได้นะเกี่ยวกับเรื่องของหลักการการรู้เท่าทันสื่อนะครับ ส่วนปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟก็พูดค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องของ การที่เราจะต้องระมัดระวังนะใช่ไหมในเรื่องของ password ต่างๆนะครับซึ่งก็ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็โอ้ยคุณแม่บ้านพี่เอ๋นี่รู้จักสังเกตนะครับอันนี้เป็นหลักสำคัญของการรู้เท่าทันสื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอน้องทันก่อนแล้วกันฮะ
คือดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีเหมือนกับ การแสดงศักยภาพแบบว่าเหมือนกับหยิบยกประสบการณ์ของตัวเองมา ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆ คือเราไม่ต้องมองสิ่งที่ไกลตัวเลยค่ะ เวลาเราจะสื่อสารอะไรออกมา เราใช้ประสบการณ์ของเรา หรือว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์ความหลังของเราแล้วเอามาถ่ายทอดออกมา ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย
ครับ ขอบคุณทันครับ เชิญครับพี่ต้องเหน่งครับ
ตัวละครของทั้ง3ท่านเนี่ยมีความชัดเจน และเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์ เรารู้สึกร่วมไปกับเขา แต่ในฐานะกรรมการเราก็ต้องฟังแล้วก็ แยกแยะให้ได้ว่าเขาตอบตรงหรือเปล่า ต้องบอกว่าอยากเห็นเหลือเกินว่าจะเป็นตัวละครแบบไหนกันต่อค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่ต้องเหน่งครับ เอาละทอฟฟี่ตอนนี้ฟังครบทุกคนละ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอทั้ง 9 คนบนเวทีเพื่อฟังคำเฉลยกันเลยครับ
นี่ฮะ9คนมาพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเฉลยจะเป็นยังไงนะครับ เชิญพี่ตรีได้เลยครับ
เป็นเรื่องของความฉลาดทางดิจิทัลนะครับ ซึ่งก็ มีบางท่านนะครับก็ตอบถึงคำว่า DQ นะครับหรือว่า Digital Intelligence Quotient นะครับก็มันจะมีอยู่ด้วยกัน 8 ข้อด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเน้นในเรื่องของทักษะในการที่จะรักษาข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อยู่ในอุปกรณ์ ที่เป็นออนไลน์ของเรานี่แหละนะครับ ก็อยู่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็จะเล่าถึงการที่ไม่ใส่ password นะครับ รวมถึงรู้สึกว่าง่ายที่สุดชีวิต ง่ายๆ ด้วยการวางทิ้งไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นอันตรายกับข้อมูลของเราที่ มีคนเข้าไปใช้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องตั้งรหัสผ่านที่ไม่ให้ง่ายเกินไป ไม่ให้เชื่อมกันนะครับ แล้วก็ เราต้องตั้งรหัสอยู่เสมอ ล็อกหน้าจออยู่เสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้เท่าทันอีกอย่างก็คือเราต้องรู้เท่าทันมิจฉาชีพที่อาจจะเข้ามาในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ คนใกล้ตัวบางทีเราก็อาจจะไว้ใจ แต่ว่าเขาอาจจะแฝงเข้ามาในลักษณะของ คือจริง ๆ บางทีเงินมันก็หอมหวานนะหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเราบางทีมันก็อาจจะทำให้เขาไขว้เขวไปได้นะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันก้าวหน้าเข้าไปมากแล้วนะครับ มิจฉาชีพก็ก้าวหน้าไปเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพเองเนี่ยเขาก็รู้จักวิธีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในการที่จะเข้ามาหาเรานะครับ เขาจะควบคุมมือถือเราได้จากระยะไกลได้ด้วยนะครับ อันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ให้ระมัดระวังมากๆนะครับ
นี่แหละฮะเรื่องของคะแนนสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูคะแนนสะสมครั้งที่ 1 ของพวกเขากันเลยครับ
โอ้โห วันนี้ครับ แต่ละคนเนี่ยโกยคะแนนกันได้ไปเยอะมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็มีโอกาสเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนี่คะเราก็มาลุ้นกันต่อไปค่ะ เอาใจช่วยค่ะ
ในรายการของเราครั้งหน้าจะสนุกสนานขนาดไหนต้องรอติดตามนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการสื่อยอดนักสืบ สวัสดีครับ